สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนอนไม่หลับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องสั้นจบในตอนที่มีชื่อเรื่องว่า ทางขึ้นบันได ก่อนจะไปฟังเรื่องเล่าในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฉันจะพยายามไม่พูดลงรายละเอียดเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของฉันมากนัก พวกคุณจะได้ไม่เบื่อกัน เรื่องของเรื่องคือ ฉันมีครอบครัวไม่ดี มีเพื่อนเกเร แถมยังเคยออกเดทกับผู้ชายที่ชอบตบตีผู้หญิง และนั่นทำให้ฉันมาถึงจุดที่ฉันยืนอยู่ในตอนนี้ ฉันเคยอยู่และเติบโตมาในพื้นที่ชนบท ซึ่งน่าอึดอัดมากกว่าอะไรทั้งหมด ไม่มีอะไรดีๆที่นี่เอาเลย ฉันเลยเก็บข้าวของและเงินทั้งหมดที่มี แล้วเดินทางหนีออกไปจากนรกแห่งนั้น ชีวิตก็ยากลำบากอยู่เหมือนกัน เพราะช่วง 2-3 อาทิตย์แรก ฉันต้องอาศัยเช่านอนตามโรงแรมถูกๆ แต่ก็รู้สึกเหมือนว่าอย่างน้อย ชีวิตก็ค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แผนของฉันคือจะทำงานและเก็บเงินให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ อาจจะหาเพื่อนใหม่ดีๆสัก 2-3 คน และจากนั้นหาเช่าที่พักดีๆ เป็นของตัวเองในที่สุด ฉันโชคดีที่ได้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารหรู แต่มันอยู่ห่างไปจากที่ที่ฉันอยู่ออกไปพอสมควรทีเดียว ฉันเลยต้องขึ้นซับเวย์ไปทำงานทุกวัน ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ อายุ 24 พูดตามตรงว่าการต้องใช้ชีวิตตามลำพัง มันก็น่ากลัวอยู่เหมือนกัน หลังจากทำงานได้ 2-3 อาทิตย์ ในที่สุดฉันก็หาอพาร์ตเมนต์ราคาถูกใกล้ที่ทำงานพบ มันค่อนข้างเก่า แต่ก็ยังดีกว่าต้องเดินทางไกลมาทำงาน หรือพักที่เก่ากับแฟนเก่า ที่ซ้อมฉันเหมือนกระสอบทรายทุกวัน บางครั้งเหมือนอย่างคืนนี้ ฉันต้องทำงานกะกลางคืนจากบ่าย 3 โมงถึง 5 ทุ่ม และมันทำฉันกลัวหน่อยๆ ที่ต้องกลับบ้านดึก หลังจากทำความสะอาดสวนของฉันและตอกบัตรออกจากงานเรียบร้อยแล้ว ฉันบอกลาเพื่อนร่วมงานและออกเดินเข้าสู่ยามวิกาลอันหนาวเหน็บข้างนอก ด้วยความที่ทำแบบนี้เป็นกิจวัตร ฉันเดินเอื่อยๆอย่างไม่รีบร้อน แต่รู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวเงียบผิดปกติ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก พอมาถึง ฉันผลักเปิดประตูหน้าของตัวตึก ลมอุ่นๆข้างในพัดมากระทบแก้ม มันทำให้ฉันรู้สึกดี ที่อย่างน้อยที่นี่ก็อุ่น กำบังลมหนาวข้างนอกได้อย่างดี ที่ล็อบบี้ตอนนี้ไม่มีใครเลย ซึ่งเป็นเรื่องปกติ นี่ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วนี่นะ ใครจะมานั่งเล่นอะไรกันอยู่ที่นี่ ฉันเดินเรื่อยๆไปที่ลิฟต์ กดปุ่มเรียกลิฟต์และรออยู่ 2-3 นาที จากนั้นเอื้อมมือไปกดปุ่มเรียกลิฟต์ซ้ำๆอีก 2-3 ที แต่ดูเหมือนว่าลิฟต์ไม่มีทีท่าจะลงมาเลย อะไรกันวะเนี่ย อย่าบอกนะว่าลิฟต์เสีย ฉันบ่นออกมาดังๆ เป็นหมีกินผึ้ง ไหนๆก็ไม่มีใครอยู่ในล็อบบี้แล้วนี่นะ แม่งเอ้ย ทำงานมาทั้งวันละ ยังต้องเดินขึ้นบันไดอีกเหรอวะเนี่ย ฉันบ่นต่อ พลางเดินไปทางบันไดของตัวอาคาร แม่งหลายชั้นด้วยดิ ฉันบ่นเบาๆ เอาเสียงตัวเองเป็นเพื่อน ขณะเริ่มเดินขึ้นบันได ที่มีเพียงแสงสลัวพอให้มองเห็นขั้นบันไดเท่านั้น เสียงฝีเท้าของตัวเองดังก้องไปพร้อมกับทุกย่างก้าว และทันทีที่ขึ้นไปถึงชั้นสอง กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงของอะไรบางอย่างทำเอาฉันหยุดกึก และผงะถอยหลัง พลางยกมือขึ้นปิดปากและจมูก กลิ่นมันแรงมาก จนรู้สึกเหมือนแทบจะรับรสของกลิ่นนั่นได้เลยทำเอาฉันนึกภาพตัวเองกำลังเลียเศษเนื้อเน่าๆอยู่ ฉันเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น หวังจะเลี่ยงกลิ่นนั่นให้ได้ไวๆ และในตอนนั้นเอง ฉันถึงได้รู้ว่ามันไม่ได้มีเพียงเสียงฝีเท้าของฉันคนเดียว ที่กำลังขึ้นบันไดอยู่ตอนนี้ ทุกย่างก้าวของฉันจะมีเสียงเดินแผ่วๆของใครบางคน ดังมาจากด้านล่างของฉันนี่เอง ฉันเอี้ยวหัวแล้วก้มผ่านราวบันไดไปดู และเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินขึ้นบันไดมาด้วยเหมือนกัน เธอสวมชุดกระโปรงสีขาวบางๆ รูปร่างผอมแห้ง เธอเดินก้มหน้าแขนแนบข้างลำตัว ผมสีดำสนิท ตกระรอบใบหน้า เธอเดินขึ้นบันไดด้วยเท้าเปล่า ส่งเสียงฝีเท้าดังแตะ แตะ แตะ เบาๆ เธอดูเหมือนผีจากเรื่อง The Grudge ไม่มีผิด เว้นแต่ว่าตัวสูงมากทีเดียว ฉันเองสูงประมาณ 155 เซน แต่ผู้หญิงคนนี้น่าจะสูงอย่างน้อย 180 เซนได้ เธอเดินหลังค่อม และผมสีดำปกคลุมหน้าทั้งหน้าเอาไว้ ยิ่งเข้ามาใกล้ฉันมากเท่าไหร่ กลิ่นเหม็นเน่าก็ยิ่งแรงขึ้นมากเท่านั้น ฉันไม่แน่ใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แต่เกิดกลัวขึ้นมาจับใจ เลยเร่งฝีเท้าจนขึ้นมาถึงชั้น3 ฉันหายใจหอบ พลางนึกโมโหตัวเองที่ไม่รู้จักออกกำลังกายซะบ้าง เดินขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นก็หอบแฮกซะแล้ว ตอนนั้นเอง ราวกับว่ายังแย่ไม่พอ ฉันดันสะดุดขาตัวเองล้มหน้าคว่ำกระแทกขั้นบันไดตรงหน้า เจ็บร้าวรุนแรงที่กราม ฉันรู้สึกเหมือนมีใครหายใจแหบๆรดใบหู เธอค่อยๆคลานขึ้นมา เหมือนตั้งใจจะค้ำร่างฉันจากด้านบน มือซีดๆดึงส่วนน่องของฉันเอาไว้ แล้วดึงแรงๆ พลางเปิดปากพูด มากับฉัน ฉันกรีดร้องลั่น เตะขาถีบแรงๆเป็นพลวัน เพื่อหนีให้พ้นภาพน่ากลัวตรงหน้า ตอนนั้นเอง ฉันได้ยินเสียงดังแกรก เหมือนกระดูกหัก และมือผอมแห้งที่เกาะขาฉันไว้หลุดไปในที่สุด ฉันคลานขึ้นบันไดต่อโดยไม่หันกลับไปมองอีก พอลุกได้ ฉันวิ่งต่อสุดชีวิตไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง แต่ชนเข้ากับใครคนหนึ่งเข้าอย่างจัง จนหงายหลังก้นจ้ำเบ้า จอห์น แฟนเก่าฉันเอง ไอ้ลูกไม่มีพ่อที่ซ้อมฉันทุกวัน ตอนนี้เขายืนจังก้ามองลงมาที่ฉันอย่างรังเกียจ สีหน้าของเขานำพาเอาความทรงจำหดหู่น่าหวาดหวั่นกลับมาอีกครั้ง ฉันพยายามลุกขึ้นยืน แต่จอห์นคว้าจับต้นแขนสองข้างของฉันเอาไว้ แล้วดึงฉันขึ้นยืนอย่างแรง ฉันมองเห็นความโมโหร้ายและรังเกียจในสายตาของเขา มันเป็นสิ่งที่ฉันคุ้นเคยดี ฉันยู่หน้าจากรอยบีบบนต้นแขน และขอร้องให้เขาปล่อย โคตรดีเลย ตอนนี้ฉันต้องติดอยู่ระหว่างปีศาจร้ายสองตัว อย่างไม่มีทางหนีรอดไปไหนได้ อีดอก มึงรู้ไหมว่ากูเสียเวลาหามึงนานแค่ไหน เขาตะคอก น้ำลายกระเด็นใส่หน้าฉันเปียกไปหมด ความรู้สึกไร้ค่าและหมดหวังกลับมาอีกครั้ง หมดกัน ทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อหลบหนีจากเขา ทุกอย่างที่พยายามสร้างมากับมือ ตอนนี้มันพังทลายหมดแล้ว จอนหาฉันพบจนได้ ขอร้องล่ะ ฉันขอโทษ ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันอ้อนวอน แน่นอนว่าคำพูดของฉันไม่มีความหมายอะไรกับเขา มึงกับกูจะกลับไปบ้านกัน เข้าใจป่ะ ฉันพยายามดึงแขนตัวเองออกจากมือเขา แต่ขยับไม่ได้เลย เลยใช้อีกมือข่วนเข้าไปที่หน้าเขาแรงๆ และรู้สึกได้ถึงเศษเนื้อเขาใต้เล็บ เขาหันหน้ากลับมามองฉันงงๆ ไม่อยากเชื่อว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันมองเห็นรอยข่วนเลือดซิบขนาดใหญ่3 เส้นบนหน้า เขาเงื้อมหมัดขึ้นเหนือหัวเต็มกำลัง และฉันทำได้แค่ยืนนิ่งหลับตาปีรอกำปั้นอยู่ตรงนั้น ระยะเวลาหลายปีของการถูกทำร้ายร่างกายทำให้ฉันรับการถูกตบตีอย่างไม่คิดสู้ ฉันจะไปทำอะไรได้ ลำพังผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉัน จะไปสู้แรงอะไรเขาได้ล่ะ แถมหนีก็หนีไม่เคยพ้นอีก แต่แล้วอยู่ๆ ทั้งๆที่หลับตาปีรอกำปั้นอยู่แบบนั้น ฉันรู้สึกมือที่บีบต้นแขนฉันอยู่คลายออก และได้ยินเสียงเขาพูดสั่นๆอย่างหวาดกลัว นั่นมันตัวอะไรกันวะ ฉันยังหลับตาปี แต่รู้ว่าจอห์นพูดถึงอะไร เพราะได้ยินเสียงแตะ แตะ แตะ ดังใกล้เข้ามาทุกที และโถงทางเดินเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง จอห์นปล่อยต้นแขนฉันในที่สุด และฉันทรุดลงกับพื้น เอามือกุมหัวไม่กล้าเปิดตาดู ในหูได้ยินเสียงฝีเท้าของจอห์นวิ่งเร็วๆห่างออกไปตามทางเดิน ขณะอีกฝีเท้าของหญิงปริศนาวิ่งตามไปติดๆ แตะ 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 ฉันได้ยินเสียงดังตุบหนักๆ เลยเสี่ยงเปิดตาดู หญิงปริศนาในชุดขาวที่ตัวสูงเอามากๆ ตอนนี้กำลังยืนค้ำจอน เธอปล่อยหมัดชกหน้าเขาไม่ยั้ง เลือดสาดกระจายเต็มพื้น ในทุกหมัดที่เธอต่อยหน้าเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาหมดสติแล้ว แต่เธอยังปล่อยหมัดใส่หน้าเขาไม่ยั้ง ตอนนั้นเอง ประตูใกล้กันกับที่ฉันนั่งมุดอยู่เปิดออก ฉันเหลือบมอง และเห็นหญิงชราคนหนึ่งแอบมองผ่านช่องประตูที่เปิดแง้มเอาไว้ ใบหน้าซีดเผือดเหมือนกระดาษ และเต็มไปด้วยความกลัวแบบเดียวกันกับฉัน ฉันพยายามพูดว่าช่วยด้วย แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอดออกมา หญิงชราสูดหายใจลึกและเปิดประตู ในมือเธอกำมือถือเอาไว้แน่น ฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วล่ะ เธอกระซิบ เราทั้งคู่มองไปทางโถงทางเดินที่จอนนอนหมดสติอยู่บนพื้นไกลๆ หญิงตัวสูงในชุดขาวหายตัวไปแล้ว ฉันและหญิงชรารอตำรวจอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเธออยู่เป็นนาน พอตำรวจมาถึง พวกเราให้การเหมือนกัน ว่าจอนถูกผู้หญิงในชุดขาวซ้อมจนหมดสติ ด้วยสภาพเกือบตายของจอน ตำรวจไม่อยากจะเชื่อคำให้การของพวกเราเท่าไหร่นัก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก จอนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นหรือพูดคุยกับเขา 2-3 วันหลังจากนั้น ฉันกลัวจับใจทุกครั้งที่คิดถึงการต้องขึ้นบันไดกลับอพาร์ตเมนต์ แต่โชคดีที่ลิฟต์ทำงานตลอด และไม่มีเหตุจำเป็นที่ฉันต้องใช้บันไดอีก หลังจากพักใจอยู่เกือบอาทิตย์ ฉันรวบรวมความกล้าแล้วกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของหญิงชรา ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับห้องของฉันนี่เอง เธอชวนฉันเข้าไปดื่มชากับเธอในอพาร์ตเมนต์ พวกเรานั่งดื่มชากันอยู่เงียบๆสักพัก จนกระทั่งฉันถามเธอว่ารู้จักผู้หญิงในชุดขาวนั่นหรือเปล่า เธอมองฉันอยู่ครู่หนึ่งด้วยดวงตาสีฟ้าซีด ก่อนจะเริ่มเล่าให้ฟังว่า เมื่อนานมาแล้ว ตอนที่เธอยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ เธอย้ายมาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ มีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่กับสามีของเธอที่นี่ หญิงชราจำได้ว่า อยู่มาวันหนึ่ง ผู้คนที่นี่ต่างพากันบ่นเรื่องกลิ่นเหม็นเน่า ที่ดูจะมาจากห้องผู้หญิงร่างผอมสูงคนนั้น พวกเขารวมทั้งเจ้าของอพาร์ตเมนต์พากันมาเคาะประตู แต่ไม่มีใครเปิดรับ จนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ต้องเอากุญแจสำรองมาเปิดประตูในที่สุด และพบศพของเธอถูกสามีซ้อมจนเสียชีวิต และถูกทิ้งให้เน่าอยู่ข้างใน หญิงชรายังบอกอีกว่า ตอนนั้นเธอยังเด็ก และยืนดูเหตุการณ์อยู่ท่ามกลางฝูงไทยมุงทั้งหมด และจำได้ว่า ตอนพวกเขาเอาศพเธอออกไป ทั้งโถงทางเดินเหม็นเน่าติดจมูกอยู่หลายวันทีเดียว ฉันดื่มชาจนหมดแก้ว ขอบคุณหญิงชราอีกครั้งที่ช่วยฉันเอาไว้ในคืนนั้น จากนั้นกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ตอนไปถึงประตูอพาร์ตเมนต์ ฉันยืนอยู่ตรงนั้นเป็นนาน พยายามปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดในใจ ฉันหลับตาพลางเงี่ยหูฟัง และได้ยินเสียง แตะ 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 เบาๆ ดังมาจากด้านหลัง ขอบคุณค่ะ ฉันกระซิบ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า ในคืนนั้น หญิงในชุดขาวพยายามจะช่วยฉัน ทั้งตอนที่ลิฟต์อยู่ๆก็ใช้การไม่ได้ ไปจนถึงตอนที่ฉันถูกดึงขาตอนขึ้นบันได เธอแค่พยายามหยุดฉัน ไม่ให้ต้องขึ้นมาพบกับแฟนเก่าที่รออยู่หน้าห้อง เธอแค่พยายามช่วย ไม่ให้ฉันต้องพบจุดจบเดียวกันกับเธอ กลิ่นเหม็นเน่าบางๆโชยมากระทบจมูก จากนั้นจางหายไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ฉันกระซิบอีกครั้ง ก่อนเปิดประตูห้อง ถ้าเพื่อนๆชอบใจ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ